สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาตอบคำถามที่มีถามไว้ใน ช่องนึงที่ผมทำนะครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนชื่อเป็น Note and Lesson นะครับแต่เดิมเป็นชื่อ ช่องโชคชิวๆนะครับ
ถ้าใครสนใจเรื่องเกี่ยวกับการเล่นกีตาร์นะครับ ก็ลองไปดูนะครับผม
สำหรับวันนี้นะครับก็เดี๋ยวก็จะหยิบให้ดูว่าตอนนี้ ติดแบบไหนนะครับโอเค เรามาดูที่หมวกกันน็อกก่อนนะครับอันนี้คือหมวกกันน็อกนะครับ แบบเต็มใบนะครับที่ ไม่มีคางนะไม่ปิดคาง เป็น Open Face นะครับ อันนี้คือ ตัวที่ใช้ยึดกับขานะครับที่จะยึดกล้องตัวนี้นะครับเราจะยึดโดยการที่เราจะแปะด้วยกาว 3M นะ แข็งแรงนะครับ ทีนี้เวลาที่เราจะติดนะครับก็ต้องมาดูว่ากล้องที่เราใช้เนี่ยเป็นกล้องตัวไหน คลิปที่เขาถามไว้นะครับจะเป็นกล้องตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะมีลักษณะแบน นะ เวลาที่เราติดกล้องนะครับตัวกล้องตัวนี้เนี่ยเขาจะให้อุปกรณ์ของเขามาอยู่แล้วนะครับ ก็คือลักษณะนี้ ทีนี้ถ้าเราจะติดเนี่ยเราก็ต้องติดลักษณะนี้นะครับ แล้วก็หาขาที่เป็นลักษณะนี้ครับ เรียกว่าเป็น จะเรียกว่ายังไงเดี๋ยว เป็นขาที่ มันล็อกคนละด้านนะครับ ขาจับคนละด้าน สองตัว นี่นะครับ แบบนี้นะแล้วก็ ขาล็อก นะครับ ขาที่ใช้จับกับหมวก ลักษณะนี้ สำหรับขาที่ใช้จับกับหมวกนะครับ จริงๆแล้วมันจะมีหลายขานะ พวกนี้เนี่ยสามารถหาซื้อได้จาก Lazada นะครับ ซื้อได้จาก Lazada ซื้อได้จาก Shopee นี่ นะครับ แบนๆนะ เตี้ยๆ หรือ เราก็ ยึดแบบนี้ ยึดแบบนี้ก็ได้นะครับ หามุมของเราให้เจอ ที่สำคัญคือมันจะต้องไม่ติดไอ้ขาพวกเนี้ย เราก็ต้องค่อยๆล็อก อย่างอันนี้เนี่ย ยึด3ตัวเลยนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็คือต้องยึด3ตัว ดูว่าพึบพับไปหมดนะ จากนั้นนะครับก็ติดเข้าไปที่หมวก ถ้าติดแบบนี้นะครับก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้าใครยังรู้สึกว่าถ้าติดแบบนี้แล้วมันยังดู ไกลไปหน่อยนะ ผมก็จะแนะนำว่า ให้ติดแบบเป็นขาทิ่มลง ก็ได้นะครับเริ่มต้นที่เราต้องดูก่อนว่าเราติดตัวนี้แบบไหนนะครับ ถ้าเราเริ่มต้นเราติดแบบแนวนอนก็ต้องจับให้ ก็ต้องจับขาแบบนี้ แล้วก็ปรับได้ ว่าอยากจะให้กล้องทิ่มขึ้นทิ่มลง อันนี้จะมีระยะห่างกล้องประมาณหนึ่งนี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับของการติดกล้องนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น Olympus Stylus TG Tracker นะครับ จะเป็นทรงแบบที่มันต้องอยู่ตำแหน่งนี้แหละ ถ้าเอาไปอยู่ตำแหน่งอื่นเนี่ยมันก็จะแปลกๆหน่อยนะครับ แต่เดี๋ยวจะ เอาให้ดูว่า ถ้าไปอยู่ตรงหน้าเนี่ยจะเป็นยังไง โอเค เสร็จไปแล้วหนึ่งแบบนะครับ ต่อไปนะครับลองใส่กับ GoPro นะครับ สำหรับ GoPro เนี่ย ด้วยความที่เป็นกล้องแนว นี้นะครับ ถ้าเราใส่เข้าไปเนี่ย มันจะเอียงๆนะครับ เห็นอยู่มันจะเอียงๆเราก็ จำเป็นนะครับ จะต้องเปลี่ยนขาออก เปลี่ยนขาตัวเนี้ย ออก ซึ่งอันนี้ค่อนข้างจะแน่น อาจจะใช้เป็นขาข้องอนะครับ หรือว่าเป็นขาอย่าง GoPro เนี่ยเขาจะมี อย่าง GoPro เนี่ยถ้าเป็นตัวเขาเรียกอะไร Media Mod เนี่ยเขาจะให้ขาตัวนี้มาด้วย แน่นมากนะครับ ใส่ได้หรือเปล่า อันนี้กรณีที่ใช้เป็น GoPro ก็ต้องเปลี่ยนขานะครับ ให้ตรงเนี้ยยาวขึ้น เพราะว่า GoPro เนี่ยจะคนละทรงกับตัว Olympus นะครับ แต่มันก็จะเอียงๆหน่อย ซึ่งตรงเนี้ย ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ หมวกใบนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ตอนนี้ไม่ได้ติดด้านข้างนะครับ ตอนนี้นะครับแบบที่2นะครับ คือ แบบนี้ ติดด้านหน้าแบบนี้นะครับ สังเกตว่าตัวนี้เนี่ย เขาจะใช้น็อตยึดอยู่แล้ว ล็อกไว้แน่นๆนะครับ ถ้าสมมุติเราจะใส่ โอลิมปัสก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะแบบว่ายื่นๆเท่ๆไปอีกแบบนะครับ แต่ว่าไม่ได้ใช้นะครับ ตอนนี้คือตัว โอลิมปัสเนี่ยผมจะเอาไว้ติดรถ ส่วนตัวที่ใช้ติดคางเลยจะเป็นตัว GoPro เดี๋ยวติด GoPro ให้ดู พอติด GoPro นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ อันนี้เนี่ยมันเป็น GoPro ที่ใส่ Media Mod นะครับ ก็จะดูค่อนข้างใหญ่เทอะทะนะครับ แต่สำหรับคนที่เคยใช้ตัว Olympus เนี่ยก็จะไม่ได้รู้สึกว่า GoPro ใหญ่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่า จริงๆแล้ว สองตัวนี้เนี่ย ขนาดมันพอกัน ให้ดูชัดๆนะครับ ขนาดพอกันนะครับ ฉะนั้นเนี่ยผมจะรู้สึกเฉยๆกับ GoPro ไซส์นี้นะครับ แต่ว่า เพื่อนเนี่ยจะบอกว่า มันโคตรใหญ่เลย เวลาอยู่ข้างหน้าดูแบบโหใหญ่มาก เดี๋ยวจะถอด Media Mod ให้ดูนะครับ นี่นะครับ เวลาเราถอด Media Mod ออกมาแล้วเนี่ยมันจะมีฝาจริงๆต้องหาฝามาปิดนะครับ ถ้าจะต่อไมค์หรือจะชาร์จแบต โดยที่ไม่ต้องเปิดฝานะครับสำหรับตัวผมเองผมใช้ Media Mod ยาวเลย ขี้เกียจถอดออกนะครับ ตัวนี้ GoPro 9 มันก็จะมีขาแบบนี้อยู่ เหมือนเดิมครับก็เสียบเข้าไปที่ หมวก แล้วก็ ไขลงไป อันนี้ก็จะดูเล็กลงนะครับ แล้วก็น้ำหนักมันจะเบาลงด้วย แต่ถ้าสมมุติว่าใครอันนี้ใส่ไมค์นะครับ ถ้าใครอยากจะต่อไมค์ ทำพวก motovlog อะไรพวกเนี้ยก็ ต้องไปซื้ออะแดปเตอร์มาใส่นะครับ เพราะว่าตัว GoPro ที่ไม่ได้ใส่ Media Mod เนี่ยไม่สามารถที่จะต่อได้ แต่ก็ดูเล็กแล้วก็ดูสบายขึ้นนะครับ แต่จริงๆมันก็หนักขึ้นไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ไม่เคยใส่นานๆนะครับ ว่าแบบใส่สัก ทิศหนึ่งอะไรเงี้ยทั้งวันอะไรเงี้ยไหวไหม แต่ก็คงไม่ได้ใส่ขนาดนั้นอยู่แล้วนะ เพราะว่าเราคงไม่ได้ถ่ายทั้งวันนะครับ แบตหมด แบตไม่พออยู่แล้ว Media Mod ป๊าบนี่ถอดฟองน้ำกันลมออกแล้วนะครับ ถ้าวิ่งไม่เร็วมากตัวนี้สามารถช่วยลดเสียงลมได้ อันนี้ก็จะเป็น ตำแหน่งที่2ที่ใช้ในการ ติดหมวกนะครับ สำหรับตำแหน่งที่2นี่นะครับ ก็จะซื้อใน Lazada หรือ Shopee นะครับ หาซื้อได้นะครับ มันจะมีแบบที่รัด4ขาด้วยก็มีนะฮะอันนี้เป็นรัด3ขา ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับ 1 2 3 มันจะมีแบบที่รัด4ขา เห็นบอกที่รัด4ขาจะเหมาะกับพวกหมวกทรงวิบากนะครับ แล้วก็ จะมีแบบที่เป็นแปะกาวนะครับ แต่ผมสั่งแบบนี้มานะครับ จริงๆว่าจะสั่งเพิ่มเพราะว่าต้องใช้กับหมวกที่เป็นหมวกวินเทจด้วย แต่ตอนนี้ใช้กับตัวนี้ไปก่อน โอเค ต่อไป อันนี้นะครับ อันนี้เนี่ยก็ เคยเห็นมานานแล้วแต่ว่าไม่เคยซื้อสักที เพิ่งซื้อมาเมื่อไม่นานมานี้นะครับ แต่ก็ซื้อมาก่อนที่จะซื้อที่ติดคางนะครับ ตัวนี้นะครับก็มีเอาไว้เพื่อใส่นะครับ แบบนี้ ชึบชึบ นี่อันนี้ตำแหน่งนี้นะครับ กรณีติด GoPro นะครับ เราก็ใช้ขายาวของ GoPro นะครับ เสียบเข้าไป เราก็จับตั้งขึ้น เราก็เสียบ โอเค สำหรับตรงนี้นะครับก็จะเป็นการได้ติดมุมกล้องที่แบบว่าอยู่แถวหน้าอกนะครับ ตัวนี้เนี่ยข้อดีของการติดตรงนี้คือ จะเหมาะกับรถบางรุ่น โดยเฉพาะรุ่นที่เป็นแบบ ที่เรานั่งแล้วมันสูงนะครับ อย่าง Kawasaki W800 ข้างหลังเนี่ย ถ้าติดกล้องตรงนี้เนี่ยจะได้มุมที่ดูแล้วพอดีกว่า ติดตรงคางนะครับ ถ้าติดตรงคางเนี่ยมันจะแบบเป็นมุมที่ค่อนข้างจะทิ่มลง ซึ่ง ส่วนตัวผมเองผมมองว่าติดหน้าอกเนี่ย มันได้มุมสวยกว่าดูเต็มตากว่าทั้งถนนทั้งรถทั้งท้องฟ้านะครับ แต่ถ้าติดตรงคางเนี่ยมันก็ดีกว่าตรงที่เรามองซ้ายมองขวาเนี่ยก็คนดูก็จะได้ดูตามเราไปด้วย และสุดท้ายท้ายสุดนะครับสำหรับกล้องนะครับที่ผมติดเพื่อที่จะถ่ายนะครับ เก็บบรรยากาศรอบๆด้านมานะครับ อันนี้ก็ ตัวเนี้ยผมจะใช้ติดรถเป็นหลักเลยนะครับ ไม่ติดตัวนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ย สามารถที่จะเก็บภาพรอบๆได้นะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องแบบ มานั่งหามุมกล้องอะไรอย่างนี้ เราไปหามุมทีหลังได้นะ ผมก็จะติดไว้ที่รถ ไปดูใกล้ๆดีกว่าว่าติดที่รถตรงไหนนะครับ ก่อนที่จะไปที่รถนะครับ เราก็ต้องหาหัวแบบนี้นะครับ มาเสียบก่อนนะ มาหมุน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 นะครับ หมุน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  เสร็จแล้วเนี่ย คือด้วยความที่ตัวเนี้ยมันเป็น 360 นะครับ 360 องศา มัน ถ่ายทุกอย่างที่อยู่รอบตัวมันอยู่แล้วเนี่ย เราจะหันซ้ายหันขวาหันหน้าหันหลังนอนตะแคงจริงๆไม่มีผลเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า เขาเก็บหมดอยู่แล้ว แต่เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่า ติดตรงไหนของที่มอเตอร์ไซค์นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่าผมก็จะติดอยู่ที่ด้านหน้ารถนะ อันนี้ติดเป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะครับ ไม่ได้ยึดน็อตนะ ที่ถูกต้องก็ต้องล็อกให้แน่นนะครับ
เนื่องจากเป็นกล้อง 360 เนี่ยเราจะหันหน้าหันหลังทางไหนก็ได้ครับอันนี้คือกล้องหลังนะครับเพราะมีหน้าจอ ส่วนด้านนี้คือกล้องหน้าซึ่งเวลาถ่ายปุ๊บเนี่ยถ้าเราเปิดดูเขาจะถ่ายไปที่กล้องหน้าก่อน
ประมาณนี้นะครับสำหรับ อุปกรณ์นะครับหรือ อะไรก็ตามที่จะใช้ในการ ติดหมวกนะครับเพื่อที่จะถ่าย motovlog นะครับอยากจะถ่ายเก็บเป็นความทรงจำอยากจะถ่ายลง YouTube อยากจะถ่าย ภาพสวยๆ อยากจะถ่ายวิดีโออยากจะ บันทึกไว้นะครับ แบบไหนก็ลองทำดูนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นแนวทางหนึ่งนะครับหวังว่าข้อมูลตรงนี้นะครับพอที่จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่ชอบขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ ไม่มากก็น้อยนะ ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมาฟังนะครับสวัสดีครับ
สำหรับที่ถามนะครับว่าใช้เซตขาแบบไหนบ้างครับก็ใช้เซตตามนี้นะครับ ซื้อสะสมเพิ่มมาเรื่อยๆ อันนี้ก็จะเป็นอันที่ใช้ติดหน้าอกนะครับ ส่วนนี้อุปกรณ์อื่นๆ แบตสำรองขาตั้งกล้องนะครับ มีไมค์ มีจิมบอล